แทงใจดำลิเวอร์พูลกุนซือแมนยูฝากวาทะเด็ดหลังตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชี้เบรนท์ฟอร์ดมีส่วนคว้าท็อป สี่ พรีเมียร์ลีก เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเปิดบ้านถล่มเชลซี สี่ต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสอง คะแนนขึ้นไปอยู่อันดับ สาม หนีลิเวอร์พูลอันดับ ห้า เพิ่มเป็น หก แต้ม ในขณะที่เหลือเพียงนัดปิดฤดูกาลทำให้ลิเวอร์พูลทำคะแนนแซงไม่ทันต้องหล่นไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอนแล้วส่วนแมนยูจะได้กลับไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหลังจากฤดูกาลนี้ได้ไปเตะแค่ถ้วยรองของยุโรป ด้านเทนฮากพูดถึงแมนยูที่ดับความหวังลิเวอร์พูลตีตั๋วใบสุดท้ายไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่า การจบท็อปโฟร์มันสำคัญมาก สโมสรแห่งนี้ต้องได้อยู่ในแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกก็ไม่ง่ายเลยมันเต็มไปด้วยเป็นการแข่งขันที่ยากแข็งแกร่ง มีทีมมากมายแข่งขันกันเพื่อสิ่งนั้น และเราก็ทำสำเร็จเราจึงมีฤดูกาลที่ดี กุนซือแมนยูยังอ้างอิงถึงเบรนท์ฟอร์ดที่เคยชนะพวกเขาขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกนัดที่สองของฤดูกาลวันที่ สิบสาม สิงหาคมปีที่แล้ว ทำให้ปีศาจแดงจมบ๊วยบนตารางคะแนนเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ก็กลายเป็นแรงกระตุ้นให้ทีมช่วยกันเค้นฟอร์มเก่งจนคว้าแชมป์คาราบาวคัพลีกคัพ และจบท็อปโฟร์ในที่สุดเทนฮากพูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมจำได้ว่าหลังเกมที่สองกับเบรนท์ฟอร์ดเราตกที่นั่งลำบาก แต่ผมคิดว่าเราได้เริ่มสร้างทีมจากจุดนั้น มันเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมเราทำงานได้ดีมากในสนามฝึกซ้อม และเราได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการ เรากำลังพัฒนาขึ้น และผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว และเรารู้ว่าเรายังไปไม่ถึงจุดที่เราต้องการแต่เราได้กลับมาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว ผมคิดว่าเป็นก้าวที่สำคัญจริงๆ เราต้องทำให้ได้ เพราะถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณต้องได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก